การลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเป็นการลงทุนที่ทำให้เกิดลักษณะของดอกเบี้ยทบต้นหรือเปล่า จริงๆการลงทุนในกองทุนรวมนะคะ มันทำให้เกิดลักษณะของดอกเบี้ยทบต้นอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะกองทุนแบบไม่ปันผล เพราะอย่างเช่น ถ้ามูลค่าหน่วย สิบ บาทต่อหน่วยนะคะ แล้วก็ปีนั้นเนี่ยกองทุนทำผลตอบแทนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหน่วยเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สิบจุดห้า บาท ซึ่ง ศูนย์จุดห้า บาทตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะ ซึ่งเกิดจากผลตอบแทนที่กองทุนได้รับจากการลงทุนต่างๆของกองทุนนะคะ ตรงนี้ผู้จัดการกองทุนก็สามารถนำผลตอบแทนที่ได้รับตรงนี้นำไปลงทุนต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดลักษณะของดอกเบี้ยทบต้นได้ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นกองทุนแบบไม่ปันผลนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกองทุนรวมแบบปันผลเนี่ยเขาก็จะปันผลในส่วนของกำไรที่กองทุนทำได้เนี่ยบางส่วนออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เห็นลักษณะของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเราก็จะต้องนำเงินปันผลที่เราได้รับเนี่ยไปลงทุนต่อเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการลงทุนในกอง